เป็นยังไงบ้างคะ รถคันนี้สวยไหม มาค่ะเลย สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะที่ Ford rma สาขากระประพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กตาพามาชมนะคะ เจ้าตัว Raptor Extra Pack 3.0 คันนี้นะคะ มาดูเลยนะคะว่าคันนี้หล่อแค่ไหนมาเลยค่ะ คันแรกของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็สไตล์ของ Raptor อยู่แล้วเนาะก็จะเป็น FORD ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Matrix LED นะคะ ตัวนี้ไฟ Matrix LED ตัวนี้เป็นไฟออโต้อัตโนมัติเลยนะ แล้วยังไม่พอค่ะ มาขยับมาดูด้านล่างของเราเลยนะคะ ว่าด้านล่างของเราดูเท่ดูหล่อแค่ไหนนะคะสำหรับสเกิร์ตด้านล่างของเรานะคะ ก็มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ของเราด้านหน้านะคะ ก็จะมีถึง 4 จุดเลย แล้วไฟตัดหมอกของเราก็ยังเป็น LED ด้วยค่ะ มาชมกันด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราเหมือนเช่นเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 17 มาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นโช้คฟ็อกเลยค่ะ ตัวนี้นะ แล้วมาดูนะคะว่าตัวของ Raptor 3.0 เนี่ยค่ะ ใน Extra Pack อะเพิ่มเติมอะไรมาบ้างมา ขยับเข้ามาด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัว Raptor Extra Pack ของเราก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ลายใหม่ๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะในส่วนของด้านหลังของเรายังมี roll bar สไตล์แบบ Wildtrak ให้เพิ่มเติมด้วยนะ ตัวนี้จะติดมาจากโรงงานเลยค่ะ แล้วการรับประกันของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวนี้ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ Full LED เลยนะ ตัวนี้ ยังไม่พอค่ะท่อคู่ตัวนี้นะคะ ก็เสริมมาจากโรงงานท่อคู่ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะ แล้วก็ปรับเสียงของท่อได้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์ของด้านหลังของเราก็ยังเป็นเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยนะคะว่า เป็นแบบไหนบ้าง แล้วตุ๊กตาจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าโปรโมชั่นคันนี้ อยู่ที่ ราคาเท่าไหร่นะคะ ภายในของเรานะคะ ก็ยังดูเท่หรูหราแบบสไตล์ Raptor ค่ะ เอกลักษณ์ของ Raptor นะคะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็น เบาะดำตัดสีแดงนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือตัวอักษรคำว่า Raptor อยู่ที่เบาะเลยค่ะ เบาะก็จะมีลักษณะที่หุ้มกับตัวนะคะ สามารถกระชับ มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวเกียร์ของเรานะคะ ก็ยังเป็นเกียร์ e-shifter แบบเท่หรูดูแพงค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ นะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าตัว Raptor Extra Pack 3.0 คันนี้นะคะ เจ้าตัวคันนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,984,000 บาทค่ะ สีพิเศษเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 25% ให้ดอกเบี้ยไปเลยค่ะ 0.99% นะคะ ใน 4 ปี ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเข้ามาสอบถามกับตุ๊กตาได้เลยนะ เพราะว่ารถคันนี้มีพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย